ได้เจาดด้าตั้งแต่ชอบตรรเทศนาที่อย่างโลกได้แก่ขันทโลกขันธะโลกคือได้แก่ขันหานเรงรูปร่างกายของตัวตนคนเราเนี่ยเรียกว่าขันธารูปได้แก่รูปรูปที่เราเห็นเป็นตนเป็นตัวนี่เว่ารูปเทนาคือความสุขทุกข์เลยความที่เฉยนั้นเรียกว่านาซึ่งไม่มีตนมีตัวมีความรู้สึกว่าสุขหรือทุกข์หรือเฉย อนนันเรียกเวทนาก็คือมีอยู่ในตัวลูกันนี้แหละคือรูกันนี้แหละปรากฏังในรูกันนี้แหละสัญญาด้วความจำานุนนีสารภาพชีสันวันณะเดประการต่างๆตอนจำซึ่งจำในอนาอาดีตที่ล่วงมาแล้วนานเรายังระล,ลึกได้เช่นการงานที่เราเคยทํามาแล้วตั้งหลายวันหลายปีหลายเดือนที่เราเคยล่วงเลยมาแล้ว เหตุการณ์ต่างๆที่เราเลยร่วมเลยมาแล้วเราก็สบร่วมเลยมาแล้วนะนมนานในเลือดได้จาได้อันเรียกว่าสัญญาจะเป็นนามธรรมเหนกันสังขารก็ควมคิดนึกหลอดตองปรุงแต่งเรียกว่าสังขารสังขารน,นามสังขารจิตอย่างเรานอนกลางคืนนีงไงตรงนี้จะต้องไปทํางานทำการนั่นๆ คนนี้จะไปโไน่นไปนี่ไปปรุงแต่งอยากจะทำอาหารการบริบัติแล้วไปทาสินนั้นสินนี้เราเนื้อคิดเราคือเราของมอีคนเดียวปรุงแต่งอยู่คนเดียวอันนั้นเรียกว่าสังขารอันนี้ท่านยังแยกเป็นสังขารรูปอีกอันนั้นเรียกว่าสังขาริตอันนี้นสังขารรูปตัวของเราทำไมยังต้องเรียกว่าสังขาร ที่เรียกว่าส้น,านทางคือปัจจัยปรุงแต่งสิ่งที่เป็นรูปรปากฏขึ้นมาติตัวเรานี้เดียเป็นปัจจัยปรุงแต่งถา้าปัใจจัยในที่นี้จะดางกล้งกว่าม,มากบุญกกันก็เป็นปัจจัยหนึ่งปรุงแต่งมาเป็นคนธาตุสีน้ำไปลงผสมก็เป็นก้อนนะลงมาแต่งมาเป็นก้อนเรียกว่าคนเขาเรียกว่าสังขาร ถ้าหาว่จะก็มาเปรียบง่ายๆอย่างก้อนอินเนี่ยเขามาขยำจะให้มันเหนียวแล้วก็มาปั้นเข้ามาเข้ากินอันที่เขามาขยำนั้นเรียกว่าตั้งขารเอาปั้นเขาแบบเขากินเขาเรียกว่าสังขารเข้าเตาเผาเขาก็เรียกว่าสังขารคือปรุงก้อนน่ะคือปรุงอิดใเอาดินเนื้อมาทําเป็นอินนั่เรียกว่า รูปคนเราที่เรียกว่าสังขารก็คือว่ากรรมความดีความชั่วบาปบุญมันยังมีผสมประสานกันอยู่มันปรุงให้ามัเป็นคนให้มันเกิดถ้มเป็นมนุษย์บางทีก็ปรุงให้เป็นสัตว์เป็นสังฉานเป็นเรตอสุรกายบุญกรรมทั้งหลายแล้วนะ่นั่นทจะเรียกว่าสังขารสังขารก็คือหมายถึงเรื่องรูปสังขารตัวของเราเอง เห็นยานจะต้องรู้สึกรู้สึกในที่นี่นะรู้สึกต่างตาหูทั้งหมดนี้ตาตาเห็นนะเกิดตัวตมวรู้สึกขึ้นมาถ้าไม่มีวามรู้สึกเห็นล้วก็มีสิ่อย่างเราเห็นรูปนีมีวามรู้สึกครั้งแรกก็เห็นล้วก็รู้สึกขึ้นมาภาใหม่เขาเรียกว่าแสงสะท้อนชัวตาตปมองเห็นมันสะท้อนกลับขึ้นมา รรเขา,า,า,าเรียกว่าเสียงเพราะในทางธรรมะที่ท่านปรัชญาศาสนาพระเจ้าองค์ปรัชญาศาสนาเรียกว่าประสาทที่ความรู้สึกพูดเราตรงความรู้สึกแต่ในพระนิพพานคำเดียวกันนั่นแหละสะท้อนมันก็เกิดความรู้สึกแสงสะท้อนนั้นเกิดความรู้สึกขึ้นมาแต่ตัวประสาทหประสาทมันเป็นความรู้สึกอันนี้เรียกว่าวิญญาณ อันนี้เป็นตัวโลกอันนี้เรียกว่าโลกขันธ์โลกอันนี้ขันต์อีกละอันนี้ให้เข้าใจทงเรย่องขันมันมีคําสมุดระดับทัพเทวะขัน์นี่ไม่เหมือนมวยเรียกส่วนรวมขัน์นี่ไปว่ากองแปว่าเหล่าไปว่าหมดาหมู่ภาษาที่เราพากันเลเรียกร้อง เนขันตัดน้ำขันดอกไม้อะไรต่างๆที่เขาเรียกเขาเรียกเขาไหมเพราะว่ามันมีสิ่งนนันนั้นไอขันนั่นน่ะมันทําเป็นรูปแ้วกลมๆแล้วรูป,ปแบบแนๆแล้วช่างเลยมันรวมของอันนั้นหนึ่งซึ่งอยู่ในภายในมันเหละเช่นน้ำมันมถ,ถ้ามันมีขันมันก็รวมไม่อยู่มันก็กระจายไปดอกไม้ก็ต้องมีขันต้องมีขอบมีเขต ถ้าไปไว้น,นมันกระจัดกระจายจังเรียกว่าขัดิงไม้กองก็กองก็ขมก็ก้อนเขามาขันขันนี่แหละที่เรียกว่าโรคอไอ้ที่เรียกว่าโรคโรค,โคทัานะโรคที่อธิบายโมนี่ครั้น,นี้ทําอยู่ในขันได้ยังไงอยู่ในโรคได้ยังไงถ้าพูดรวมๆง่งายที่แรก็เรียกว่ารูปธรรมนามธรรมคือทั้งรูปทั้งนามที่อธิบายนั่นแหละ คือรูปก็เรียกว่ารูปโดยเฉพาะเนเวทนาจัญญาสังขานิยามก็เรียกว่าธรรมแหมเ็ญญเรียกว่านามเนี่ยคือทั้งรูปทั้งนามเนี่ยเป็นธรรมนี่พูดเปง่ายง่ายที่เรียกว่ารูปในที่เรียกว่าธรรมอยู่ในอยู่ในโลกพอมีโลกเข้ามาด้วะทรงไงแล้วซึงธรรมนั่นเป็นธรรมเพราะนันนี่ถ้าหากว่าเราจะพิจารณาไปอีกที ให้เข้าใจกันไปอีกคือเรามาใช้ปัญญาแต่อุปมาเปรียบตรงนี้ก็ว่าต้นไม้ในป่ามีประโยชน์ล้ออาตัดมาเลื่อยมาถา,มากมาเกลือมาปรุงม,มาแต่งนะเป็นโต๊ะ,ะกะยี้คือกลายเป็นของมีราคาขื่นอย่างอธิบายต่างๆในโตะอาิบายคนตลาดเึงนใคยเป็นของมีค่ามีปัญญา อันนี้อาศัยความฉลาดยังไยโลกยังลายเป็นรัมโลกคือขันดังอธิบายมาแล้วกาพิจารณาทั้งเรื่องขันเห็นเป็นดินน้ำไปลมผสมกับเป็นก้อนเมื่อเราพิจารณาเห็นอย่างนี้ไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาเป็นเด่๋สักว่าธาตุสี่ไปผสมเขาผสมกันขึ้เป็นก้อนนั่นหนึ่งนะ อยูไปตั้วระยะนี้ก็แตะแบบหลายแบบผู้ไม่เห็นธาดอย่างนี้นั่นแหละได้ชื่อว่าเห็นธรรมคือไม่เห็นโลกนั่นแหละโลกนั้นเลยเป็นที่รองรับของธรรมเราพิจารณาเห็นโลกชัดตาไปนจริงหลืกลายเป็นธรรมกม็เห็นอันนั้นเห็นโลกอเป็นธรรมที่ว่าธรรมฝังอยู่ในโลกคือเห็นคือฝังอยู่อย่างนี้ของฝังมันต้องปกปิด ไปคุดขึ้นมาจากัของปกปิดเครื่อนฝังอยู่ไหนแล้วเอาออกมาออามาเลยจึงเรียกว่าํำว่าฝังเครื่องปกปิดไว้ปกปิดอะไรคําำ่าปกปิดในที่นี้เพราะในที่หมายความทั้งเรื่องปกปิดปัญญาไม่มีความรู้ความสามารถที่จะเข้าใจตามจริงในจริงนั้น,น,นจึงเรียกว่าปกปิดนี่พอจะเข้าใจแล้วล่ะที่ว่าท่ไม่อยู่ในโลก เพื่อให้เห็นเป็นธาตุคันนี้ทำให้อยู่ในโลกให้เห็นเป็นอสุภะตัวแท่งพิจารณาโดยปัญญาต่างให้เห็นหันนั้นนี่แหละโลกอันนี้แหละให้เป็นอสุภะคึอของใมาง,งานผมผลนเลกฟันน้ำเอ็นกระดูกด,ดั้งเคยที่บายฟังแล้ว่ะตัวตนคนเรา ทั้งหมดเป็นของปฏิโโคูณสกปกความจริงอันนี้โลกอันนี้ก็เป็นธรรมอยู่แล,แล้วห่ะคือมันเป็นสภาพเป็นอยู่อย่างนั้นแต่ไหนแต่ไร้องปฏิโโคูณสกปกของคนเราตั้งแต่ปฏิคูณตั้งแต่ปฏิสตุคเกิดในที่สปกปกเอาของสปกปกมาเกิดเป็นตนเป็นตัวเกิดมาแล้วก็เกิดตัวอยู่ด้ยวยกับของสปกปก เดี๋ยวพอตั้งคลอดออกมาก็รับทานอาหารที่เราทานลงไปของดีของดีงดมีค่านิสิตต่างๆก็เป็นของสปรกแต่เราจะเห็นได้ชัดๆอยู่แล้วว่าของด,ดีที่มีค่านั้นล้วหยิบมาใช้ปากมาเคี้ยวมากินฤทธด์หัวค่ายเราควรเราต้องคัดต้องลักข้าความสะอาดกระเพว่ามันมันสดๆกลบเป็นธรรมชาติขอามานาันจะเห็นชัดอยู่แล้ว แต่คนเราอาศัยความมัวเมาพวความอ,มอ,อยากความหิวโหยถ้ก็ลดแคลนถ้าก็ฟัวก็เื้อไปท้องเดือดอัดีก็เห็น,หก,นกันน้คนคองนายตู้ม,มาเลยเพราะวามหิวพวกความอยากเลยปิดบังความจริงครับมันเลยกลายเป็นโรคทาหางไม่เห็นชัดดังอธิบายมันนี่เป็นความเป็นระบบสกิกลสกปรก นั่นก็เลยกลายเป็นผู้ที่ท่านได้ฌานสมาธิสมาบัตเส่งพิจารณาทั้งข,ขนานทั้งกายเห็นุพปฏิปุสได้ถึงฌานสมาธิสมาบัติตรงนี้นไม่ใช่ของนํานต่ำนึตื่นหนึ่งพิจณาของไม่ดีพิจารณาโลกอันนี้อันนี้เรียกว่าทำฝังอยู่ในโลกเมื่อไม่ใช่อุบาัญาพิจณาแล้วโลกนั้นเลย กลายเป็นธรรมหรือเรียกว่าเว้นเราทำออกมาจากโลกอันนี้ถ้าหาก็าเราพิจารณาอีกแง่หนึ่งทันหา้นา,นา,าคือลูกกำนากนอธิบามันะระดโต้นท่านแยกออกมาเป็นอยายะนะหหกคือเป็นตาเป็นหูเป็นจมูกเป็นลม้กเ,เ,เป็นกายเป็นใจ เรื่องตาหัวใจหมวกลิงกายใจเนี่ยที่มันเป็นโรกท้วงขวางตายเห็นรูปไม่กระลุ้มกระแต่งมันก็สวยหมดน้ำน่ารักน่าแสบชอบชอบใจอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอะไรต่างๆไปใหญ่ยุ่งกันไฟใหญ่เลยข่านนี้ไอ้ความอยากน่ะเป็นความหิวนั่นน่ะคือความไม่พอไม่อิ่มนั่นแหละเลยเป็นเหตุให้ยุ่งกันไฟใหญ่คือความอยากได้แล้วก็เป็นเหตุให้ค้นไข่แสดง ได้ในทางชอบไม่ชอบก็เลยได้หาในทางที่ไม่ชอบได้ในทางชอบก็ดีหรือไม่ได้ไม่ชอบก็ดีเรียวกว่าการแสวงหาอยู่เดียราหาหาโดยทางที่ชอบไม่ได้ก็ต้องหาโดยทางที่ผิดเมื่อเพดก็ต้องไปเรื่องทาให้เดือดร้อนรุ่มรา,านทำให้หยุดแล้วเป็นเรื่องเบียดเทียนที่หาเรื่องหาทุกอย่าก็ไปไหนไเขาหนีเฉพาะกาเด็ดแท้เป็นผีด ก็าหูเป็นเหตุคือโลคคือหูมันเป็นเหตุให้ได้ยินในฝังเสียงก็ตัอ,อ,อยากจะฟังเสียงในข้าก็อาเจียนต่างหาคนย่อหย่อนเชิญเริญนินทาก็ลืมเนื้อลืมตัวอที่เขาเรียกว่าบ้ายอทำทุกสิ่งทุกอย่างเขายอยทำตัวทำทุกเจตีเพืพฤตอผิดโประก,การต่างๆทำได้หมดสิเขาเรียกแบงบ้า,บ,าบ้าเพราะยอ ถ้าเขาเกลียดโกรธได้ไอ้เสหัดเขาพูดไม่ถูก,ถกใจยโยษนอินาทากรพัดผูกตกานถึงแมว้ว่าเขาจะพูดผูกไม่ชอบใจแล้วก็กลายเป็นเรื่องโกรธย็งแทนทั้งหมดแล้วทำผิดมีคนแดนยวยิญาณโยดนอินทาแทนที่เราจะรู้สึกสำนึกในตัววะ่ะเราทำผิดมีคนพมะเศรษิีบอกให้รู้ตัว,วก็น่าจะเกิดความเดียวดีใจแต่นี่ไม่เป็นอย่างนั้นรับเป็น เดเป็นไฟโตกแค้นมาธิตกต่ำจนถึงกระหาปะปัสหากระเพาะเรื่องนี้ทั้งหมดทั้งเรื่องนี้ทั้งนั้นนี่มันเป็นเหตุยุ่งเรื่องจมูกเรื่องเล่นเรื่องกายเรื่องใจมีแนวไหนอย่างเดียวตันที่ทั้งหมดเห็นนั้นโลกมันยังก้างแต่หากผู้มีปัญญามาใช่อุบายภาวนา ตาเห็นก็ตัดแต่ไวเห็นจะไปลงองุมออกระมาณเห็นโลกที่สดใสงดงามจะเป็นรูปวัตถุจริงของรูปคู้คนตั้ตาแล้วสิ่งก็ตามรูปเห็นของเกิดดับรูปเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องเกิดกดับรูปเกิดขึ้นมาก็ต้องมาทนทุกข์ทรมารรูปเกิดขึ้นมาต้้งของเกิดในกองทุกข์และเกิดมาทนทุกข์ทรม,รมาเมื่อเห็นชักอย่างนี้มาเลย ตายเห็นโลกและกลายเป็นธรรมเกิดธรรมสังเวชสดชัยเป็นเหตุให้เบื่อหน้าตายความพอใจยินดีกับลูกที่เราเห็นเสียงที่เราได้ยินกับชนะนั้น,น,นกนไม่ได้หลงบ้ายอยอและไม่ได้หลงบ้ายโทษสามา เห็นว่าร e ู้เฮ <stream confer dles> ้ยเห็นว่าเสียงกระทบเข้ามาแล้วมันก็หายไปกระทบมาแล้วก็หายไปประจานเป็นแค่รหดับเรื่องหลักรูปไห้รู้จักว่าเสียงแต่มันรู้แล้วมันก็ไม่ได้เห็นทําอะไรมาให้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยรู้แล้วมันก็หายกลายไปเฉยเหมือนกัะลมนี่นะมันพัดไปไม้พัดแล้วมันก็กลายไปกลายไปหายไปหายไปหมดไปหมดไป อันคนผู้เห็นลมกลัวลมแล้วก็มาปล่อยมาแข้งลมมาจาดแข้งลบคนที่มากลัวลมก็กลัวทุกสิ่งทุกอย่างพอลมมาแต่ตัวลมเองก็ไม่รู้สึกอะไรรลกใครจะว่า,าไม่อะไรก็ไปตามเรื่องของมันเสียงที่มันผ่านเข้ามาที่มันกระทบกระซาแล้วเกิดความรู้สึกตะเพียงแข้น,น ผูพ้พิจารณาเห็นอย่างนี้โลกเกิดายไปทำตรนมันเป็นอย่างนี้อันนี้ว่าโดยพิจารณาโลกโดยวิธีที่ให้เป็นให้เป็นอยายตนาอันนี้ธาดุะดีขันกะดีอยายัตนาก็ะดีเลื่อนแล้วจะเป็นธรรม แต่ทำไมไม่ยังต้องเป็นอย่างนั้นคนน้อยทาไมยังเอาโลกอาเป็นธรรมเพราะคนไม่เข้าใจโลกกับธรรมเลยมันก็สมุนกันหมดบางทีโลกออกมาเป็นธรรมบางทีธรรมออมาเป็นโลกดังว่าแทนที่เราจะเห็นโลกเป็นโลกแลวเอาโลกมาเป็น เอาโลกมาเป็นธรรมแทนที่เราจะเห็นธรรมเป็นธรรมแล้วเอาธรรมมาเป็นโลกเห็นธรรมมาเป็นโลกถึงหมายถ้อไปเห็นตนตัวดังอธิบายมาแล้วทั้งทั้งเดียวเป็นธรรมอยู่แล้วแต่เรามาเถือเป็นคนสมถะสมในกลายเป็นโลก้ะเป็นเรื่องเดือดร้อนนวลน่า ทำไม่ใช่เดือยวร้อนอุ่น่ะทาให่ของเป็นสภาวะธรรมเกิดอะอยู่งั้นอันนั้นเรียกว่าเอาโลกมาอันนั้นเรียกว่าทํามาเป็นโลกาทํามาเป็นโลกนช่แต่นี่เอาโลกมาเป็นธรรมเนี่ยสบายมันเป็นโลกอยู่แล้วเป็นโลกก็โลกอยู่แล้วเพื่อเป็นลูกนานอยู่แล้วเรียกว่าันธโลกอยู่แล้วแล้วมันพิจารณาเป็นธรรมดังอธิบายมั นั่นก็ปล่อยวางผมนีดถือประธา,านไม่มีนะม่นก็สบายอย่าเอามาปนกันสิม่ยุ่งกันจะไม่สบายได้เป็นโลกอะไรเป็นธรรมที่จะยุ่งน้อยแบบนี้ก็เพราะอะไรก็พื้นฐานของจงิตใจของเรามันยุ่งค้นถ้าพื้นฐังงเราไม่ยุ่งแล้วนี้ เราตั้งมัน่นรู้จักโลก,โลกเป็นโลกธรรมเป็นธรรคือเราไม่เอาเรื่องอะไรมายุดเราตั้งใจให้มันมั่นไปก่อนทานมมนําจิตจ้มนสงบไปก่อนพอจิตได้สงบแล้วผ้อมันจะเห็นชาตเลยท้องใจของมันเป็นชัตวเป็ส่วนเลยทีเดียวถ้าใจะให้เห็นัง,ง่ายๆอย่างสองคนทะเลาะกันอยู่ ม่ทราบว่าใครเป็นใครได้เสียงกันบ่งแบงบ่งแบนไม่ทราบไม่ฟังใครทังหมดแต่งคนได้เสียงกันไม่ทราบใครถูกใครผิดอันนั้นแหะโลกผสมกันียกว่าโลกผสมกันปนกันหมดัระทับปนกันหมดเลยไมไ่ยากที่จะถูกถ้าคนนอกจากคนสองคนนั้นเขาไม่ทะเลาะก,กันอนะ เขามีเรื่องเกี่ยวข้องเนี่ยจะเ,เขาไปฟังเขาไปดูเขาไปเห็นเขาทะเลาะกันแล้วไปฟังเขาล้วจะรู้าชาัดเดียแล้วคนนั้นผิดคนนี้ถูกถชัดเห็นได้ชัดเจนนเสียชั้นใดใจของเราท่าหาวานไปกลางเข้าถึงควงสงบง,ง,ง,งบลมไม่มีสมาธิอยู่แล้วจะแยกโลกกับธรรมออกกันได้อย่างเด็ดขาด รู้ชัดจะมาได้พันทีันมีประโยชน์อย่างไรคะนี่บานทีประโยชน์อย่างว่านเนี่ยคนสองคนทะเลาะกันกมันมีความสุขอะไรมันจะได้ประโยชน์อะไรนอกจากจะไม่ได้ประโยชน์กับเน็ดเนหนื่อยขายขี้หนาซคซะถ้าไปรู้เรื่องความผิดตรงถูกแล้วก็เหมือนคนที่ไปหวังเขาคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกบ แล้วไปฟังเขาพูดรู้จักคนนั้นิดคนนี้ดูคนนี้ได้ปัญญาความรู้เป็นสบายสบายได้ความฉลาดความรู้เป็นจังเขาทะเลาะกันมันมีประโยชน์อย่างนี้เมื่อเราพิจารณาเมื่อเราพิจารณาเห็นโลกเป็นโลกเพิจารณาธรรมเป็นธรรมหรือเราพิจารณาโลกให้เห็นเป็นธรรมแล้วมันมีประโยชน์อย่างนี้ เหนั้นก็จะเจ,จ้าจะสอนนักสอนหนาสอนให้เราหลักโลกมาเป็นธรรมแยกโลกโออกจากธรรมแยกธรรมออกจากโลกเพื่อหวังประโยชน์ผนสุดเก่พวกเราพุทจะจัดเป็นสุคือพวกเราทั้งวันนี้แหละเพราะฉะนั้นจงให้พาน,นเข้าใจเสียวว่าโลกกับธรรมอยู่ด้วยกันที่ไม่เห็นว่าโลกกับธรรมนั้น เป็นคนละอันแั่นั่นกับเะปัญญาของเราไม่เพียงพอปัญญาไม่เพียงพอคือปัญญาไม่เกิดกับเทเหตุที่สมาธิคือความสนงบไม่มีฐานที่จะเกิดธรรมไม่มีฉะนั้นเรื่องต้นก่อนที่จะให้รู้จักว่าธรรมสังยู่ในโลกจงพากันอบรมจ,จิตใจธรรมสมาธิมีแหละแน่นมั่นคงแล้วพิจารณาที่หลัง 应该了解、明白、理解。